สวัสดีครับผม วันนี้ตรงกับวันที่ 23 2024 นะครับ เวลาเช้าๆนะครับแอดมินกำเนิดคลิปนี้ขึ้นมานะครับผม คลิปนี้ก็พูดถึงฟุตซอลไทยลีกนะครับ MEA ฟุตซอลไทยลีก 2024 นัดที่ 16 นะครับ นัดที่ 15 ก็เตะกลางสัปดาห์ตอนวันพุธนะครับ วันที่ 20 ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนัดที่ 16 นะครับ แล้วก็ต่อเนื่องด้วยตารางคะแนนในสไลด์ที่ 2 นะครับ เรามาดูนะครับ วันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 23 นะครับ เวลา 16.30 นะครับ บ่าย 4 โมงครึ่งนะครับมราชภัฏเพชรบุรีนะครับต้อนรับการมาเยือนของมเกษมบัณฑิตนะครับนี่คือคู่แรกของนัดที่ 16 นะครับ คู่ที่ 2 YFA ศรีราชานะครับต้อนรับการมาเยือนของนครราชสีมา JT ทักนะครับ เวลา 18 นาฬิกานะครับ เวลา 19.30 นะครับ ราชนาวีนะครับต้อนรับการมาเยือนของแบ็คเพิลยูไนเต็ดนะครับ ตรงกับทุ่มครึ่งนะครับ เย็นนี้ คู่ที่ 4 ของวันนี้นะครับบลูเวฟชลบุรีนะครับต้อนรับการมาเยือนของไทยอาร์มี่นะครับ 19.30 นี่คือ 4 คู่แรกของวันเสาร์นะครับของวันนี้นะครับ ก็ติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับ ข้ามไปวันอาทิตย์นะครับผม 16 นาฬิกาครึ่งนะครับผมหรือ 4 โมงครึ่งนะครับธรรมศาสตร์สแตลเลียนนะครับต้อนรับการมาเยือนของการท่าเรือ ASM นะครับ ห้องเย็นท่าข้ามนะครับจ่าฝูงนะครับ 18.30 ต้อนรับการมาเยือนของ Bangkok BTS นะครับ คู่สุดท้ายของนัดที่ 16 นะครับ ตรงกับเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ 19.30 นนทบุรีนะครับต้อนรับการมาเยือนของสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่คือทั้งหมดของวันเสาร์นี้ของนัดที่ 16 นะครับ ซึ่ง ตรงกับตามเวลาดังกล่าวนะครับ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ สามารถติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับผม สำหรับแฟนฟุตซอลนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนที่อัปเดตนะครับผมอ่ะตามมาครับผม ครับเรามาดูตารางนะครับ ตารางอัปเดตล่าสุดนะครับ นัดที่ 15 นะครับก่อนที่จะคิกออฟกันนัดที่ 16 ของฟุตซอลไทยลีกนะครับ ห้องเย็นท่าข้ามนะครับนำเป็นอันดับ 1 39 คะแนนนะครับ แข่ง 15 ชนะ 13 แพ้ 2 นะครับ ตามด้วยการท่าเรือ ASM นะครับ แข่ง 15 ชนะ 12 เสมอ 1 แพ้ 2 มีอยู่ 37 คะแนนบลูเวฟชลบุรีนะครับ แข่ง 15 ชนะ 11 เสมอ 1 แพ้ 3 มีอยู่ 34 แต้มอันดับที่ 3 นะครับ อันดับที่ 4 คือธรรมศาสตร์ครับ แข่ง 15 ชนะ 10 เสมอ 1 แพ้ 4 มีอยู่ 31 แต้ม เท่ากับแบ็คเพิลยูไนเต็ดครับ อันดับ 5 แข่ง 15 ชนะ 10 เสมอ 1 แพ้ 4 นะครับ 31 แต้มเท่ากับธรรมศาสตร์ อันดับ 6 คือ Bangkok BTS นะครับ แข่ง 15 ชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 4 มีอยู่ 27 แต้มนะครับ อันดับที่ 7 มราชภัฏเพชรบุรีนะครับ แข่ง 15 ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 6 มีอยู่ 23 คะแนน อันดับที่ 8 ม.เกษมบัณฑิตนะครับแข่ง 15 ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 8 มีอยู่ 17 แต้มตามด้วยนนทบุรีนะครับอันดับที่ 9 แข่ง 15 ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 7 มีอยู่ 16 แต้ม อันดับที่ 10 YFA ศรีราชานะครับแข่ง 15 ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 9 มีอยู่ 16 แต้ม สุราษฎร์ธานีนะครับอันดับที่ 11 แข่ง 15 ชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 8 มีอยู่ 13 แต้ม ราชบุรีนะครับแข่ง 15 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 11 มีอยู่ 8 แต้มตามด้วยไทยอาร์มี่นะครับอันดับที่ 13 แข่ง 15 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 11 มีอยู่ 8 แต้มเช่นกันนะครับเท่ากันเลยครับ ราชนาวีนะครับ อันดับบวยนะครับอันดับที่ 14 JT ทักนครราชสีมานะครับมีอยู่ 4 คะแนนนะครับแข่ง 15 เสมอ 4 แพ้ 11 นะครับรั้งท้ายของตารางนะครับ เดี๋ยวเรามาชมการแข่งขันวันนี้นะครับวันที่ 23 เนี่ย 4 โมงเย็นเป็นต้นไปอันดับจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับ กลางสัปดาห์มีเปลี่ยนแปลงนะครับระหว่างการท่าเรือ ASM และก็ Blue Wave ชลบุรีนะครับหล่นมาเป็นที่ 3 ครับ Blue Wave ชลบุรีให้การท่าเรือแซงขึ้นไปนะครับ ก็ติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับสำหรับฟุตซอล ไทยลีกนะครับ MEA ฟุตซอลไทยลีก 2024 นะครับ สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ